สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Bucket List กับการรีวิววันนี้เลยครับผมนี่ น้องโลกสายแทง แกร่งเกินร้อยทุกคนหรือว่า ชื่อภาษาอังกฤษก็คือ BOFURI I don't want to get hurt so I'll max up my defense นะครับผมบอกเลยว่าแบบตอนนี้ดำเนินถึงซีซั่นสองแล้วทุกคนน่ารักมากๆเลยที่ทำแบบเป็นสีชมพูเลยเห็นมาน่ารักมากเพราะอะไรแบบชอบมากอะตั้งแต่แบบแฟนผมแนะนำให้ผมดูตั้งแต่ซีซั่นแรกแล้วก็ดูจบไปก็คือติดเลยทุกคนตกผมอยู่หมัดมากกับเรื่อง BOFURI มันทุกคนคือแบบว่าชอบจริงๆแบบน่ารักอะแล้วก็ตอนนี้มี ถึงซีซั่นสองแล้วทุกคนอยู่ใน Netflix นะครับทุกคนแล้วก็รวมไปถึงว่ามีทั้งหมด สิบสอง ตอนทุกคนแบบว่าจุใจกันเลยทีเดียวเมื่อวานนี้ผมนั่งดูกับแฟนคือแบบวันเดียวจบเลยจ้าหนึ่งซีซั่น จุกๆเต็มๆจะบอกเลยว่าน่ารักมาก ไม่ว่าจะเป็นในกราฟิกที่ดีขึ้น เพลงประกอบที่แบบอ้อรู้สึกซึ้งกินใจมากขึ้นมากกว่าซีซั่นแรกเยอะมากๆเลยทุกคนแล้วก็รวมไปถึงแบบเออการพัฒนาของตัวละครต่างๆอะไรคือดีมากกับบทบาทดีกว่าเดิมเยอะมากแบบพัฒนาให้เห็นแบบชัดเจนมากเลยแล้วก็รวมไปถึงแบบว่ามุก กาวๆ <laughs> ความกาวของการ์ตูนเรื่องนี้มันอยู่เยอะมากทุกคนคือแบบอาจจะแบบมีเรื่องอื่นทำเหมือนกันอะไรอย่างนี้แต่ว่าแบบถ้าเกิดเป็นเรื่องเกี่ยวกับเกมเกมเพราะอันนี้มันไม่ใช่แบบว่าเป็นแบบ เมะต่างโลกนะทุกคนเนาะอะไรอย่างนี้เพราะมันการเล่นเกมแล้วก็แบบไปคล้ายๆแบบ Sword Art Online อะไรอารมณ์ประมาณนั้น แต่ว่าแบบบอกเลยว่าสนุกมากแตกต่างจากแบบเรื่องอื่นที่ผมได้รับชมรับดูมาแล้วก็แบบยังตอนนี้ก็ยังติดอยู่เหมือนเดิมทุกคนเพราะแบบเฮ้ยดีมากๆจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารของเขาหรือว่าแบบการถ่ายทอดออกมาต่างๆอะไรอย่างเงี้ยจากบทบาทจากตัวละครต่างๆคือแบบเฮ้ยแต่ละกิลก็มีการรวมกันด้วยอะไรเงี้ยต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วผมไม่ใช่คนที่ชอบอนิเมะเกี่ยวกับเกมสักเท่าไหร่เพราะแบบรู้สึกว่ามันจำเจน่าเบื่อแล้วมันมีเยอะมากเกินไปอะทุกคน น่าจะเข้าใจผมนะครับ <laughs> ประมาณนั้นแต่ว่าบอกเลยว่าเรื่อง BOFURI นี่ดีมากเพราะว่าอะไร ความแตกต่างของเขาคือแบบมันมีความกาวทุกคนอย่างเช่นแบบเออนางเอกอยากจะแบบ ฉันไม่อยากเจ็บอ่ะฉันไม่อยากเจ็บตัวฉันก็เลยแบบว่า up พลังในการป้องกันหรือว่า defense ให้สูงที่สุดมากกว่าคนอื่นมากกว่าบอสอีก ประมาณนั้นก็เลยแบบเฮ้ยโอเคมากๆเลยทุกคนแล้วก็อย่างที่บอกว่าซีซั่นสองนี้ความกาวยังอยู่เยอะอยู่มากๆเลยทีเดียวแล้วก็รวมไปถึงว่าแบบ ไม่ใช่แค่กาวเฉพาะมุกอย่างเดียวแต่ว่าแบบความกาวในแบบการคิดท่าไม้ตายของนางเอกต่างๆที่เขาคิดออกมาแล้วก็รวมไปถึงแบบทาง จี เอ็ม ข้างหลังอะว่ามันแตกต่างจากเรื่องแตกต่างจากอนิเมะเรื่องอื่นๆเพราะว่าแบบอ่าเขาจะแบบมี backstage ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแบบอยู่ข้างหลังก็คือพวก จี เอ็ม ต่างๆหรือว่า game master แบบพวกฝ่ายบริหารนะในเกมในการ์ตูนเรื่องนี้เขาเรียกว่าอย่างนั้นในอนิเมะเขาเรียกว่าอย่างนั้นทุกคนประมาณนั้นแหละก็เลยแบบเฮ้ย มีฝ่าย จี เอ็ม ด้วยว่ะแล้วฝ่าย จี เอ็ม คราวนี้ก็กาวมากด้วยเพราะว่ามีตัวละครใหม่มาไปดูทุกคนว่าเป็นตัวละครไหน ใครที่เป็นแฟนของ BOFURI อยู่แล้วก็มาคอมเมนต์กันหน่อยทุกคนว่าเป็นยังไงบ้างชอบไหมอะไรอย่างงี้ว่าตอนนี้ผมแบบเป็นแฟนคลับมากชอบเวอร์เออตอนนี้เราสินค้าอยู่แล้วก็มีสินค้าที่เป็นน้องออกมาก็จะแบบ รวมถึงซีซั่นสองนี้นะทุกคนจะมีการแบบว่า มีด่านใหม่ๆที่แบบเหมือนโปเกมอน แต่ผมเรียกว่าด่านโปเกมอนก็คืออะไรแบบเหมือนไปจับมอน tame มอนแล้วก็เอามาเลี้ยงได้อะไรประมาณนั้นก็เลยเหมือนโปเกมอนแต่ผมเลยบอกว่าเออด่านโปเกมอนชัดๆเลยนะเนี่ยเออประมาณนั้นก็สนุกดีทุกคน มีอะไรเยอะแยะดีแล้วก็รวมไปถึงแบบการสมานสามัคคีระหว่างกิลอะไรอย่างเงี้ยข้อคิดปรัชญาต่างๆที่เขาแทรกไปในอนิเมะโดยที่แบบเราดูแล้วเราก็ซึมซึมซับไปโดยที่เราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไปอ่ะประมาณนั้นดีมากทุกคน เราว่าจริงๆอยากให้ทุกคนไปดูหรือแบบว่าเออ สุดยอดสกุยเดสเนะมากๆอยากให้ทุกคนไปดูกันแล้วก็ใครที่ดูแล้วมาคอมเมนต์หน่อยทุกคนว่าแบบเป็นยังไงบ้างสำหรับคนที่แบบเพิ่งมาชมผมครั้งแรกถ้าเกิดชอบกันก็คอมเมนต์กันแล้วก็กดหัวใจให้กันหน่อยนะทุกคนแล้วก็รบกวน follow ด้วยครับผมช่วงนี้แบบพยายามทำแต้มนิดนึงให้กับ TikTok ทุกคนนะครับผมใครแฟนคลับก็มาคอมเมนต์กันหน่อยทุกคนว่าเป็นยังไงบ้างแล้วเดี๋ยวเออซีซั่นหน้ามาแล้วหรือมีตัวอย่างมาแล้วเดี๋ยวผมจะรีบมา รีวิวเช่นเคยทุกคนแล้วเจอกันนะครับ